ครับ ผู้กองบิ๊กจุฑาทิพย์มณีพันธ์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมประเดิมคว้าแชมป์ศึก 2 ล้อทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand stage ที่ 1 รวมทั้งกวาดรางวัลคะแนนรวมเจ้าความเร็ว และก็นักปั่นอาเซียนยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ
แพ้เพชรนรินทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่
ทาง
จักรยานทางไกลนานาชาติ Tour of Thailand ประเภททีมหญิง stage ที่ 1 ใช้เส้นทางจากหน้าเทศบาลเมืองอรัญญประเทศผ่าน
แพ้ครับขึ้นมา นำกลุ่มเปโลตองแล้วนะครับเพื่อที่จะไล่
ใช่
ตลาดโรงเกลือ
ใช่ไหมคะ
มีโค้งมีเลี้ยวอยู่เหมือนกันนะ
บ้านแซอ ช่องกลุ่ม
ค่ะ
อำเภอวัฒนานคร
ก็เรียกว่าเป็นแท็กติกว่า
ผ่านกองบิน
ขึ้น
ขึ้น
3
ฝั่งซ้ายของจอครับ
ได้ไหม
แล้วก็วิ่งเข้า
พี่ไก่
ได้ไหม
เส้นชัยที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว
ขึ้นมาแล้วก็เป็นโอ้ยเป็นบีมเองครับ
เอา
ระยะทางรวมเมื่อวานนี้ครับ
เป็นบีมเองครับ
มาแล้วนะคะ
87.9 กิโลเมตร
นี่นะครับ
เนี่ยค่ะมา
ปรากฏว่าช่วง 1 กิโลเมตรสุดท้ายนักปั่นเกาะกลุ่มกันเข้าเส้นชัย
สายสุดท้าย อีกโอ้โหหลุดครับ
นี่ไง
หลุดโค้ง
เมื่อถึงทางตรง 500 เมตรสุดท้ายครับบีทร้อยเอกหญิงจุฑาทิพย์มณี
เกาะล้ออยู่นะครับ
เนี่ย
พันธ์
พี่บีท
ค่ะพี่บีทนะ
นักปั่นทีม Thailand Women Cycling Team เร่ง sprint แซงทางว่างของวิงเซอร์ลี
พี่บีทก่อนล้อ ไป มีล้มอีกแล้วครับ พี่บีทยกขึ้นไปครับจังหวะนี้
นักปั่นทีมชาติฮ่องกงเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก เวลา 2 ชั่วโมง 3 นาทีกับอีก 2 วินาที ส่งผลให้จุฑาทิพย์คว้าแชมป์ stage ที่ 1 ไปครอง ขณะที่ปอมมี่นภัสสรปัญญาวุฒิไกรครับ นักปั่นทีมชาติไทยได้อันดับที่ 11 พร้อมคว้ารางวัลนักกีฬาบู๊ยอดเยี่ยม นอกจากนี้จุฑาทิพย์ยังคว้าแชมป์เจ้าความเร็วจุดที่ 1 และก็เจ้าความเร็วจุดที่2เนี่ยเป็นของบีม 10 โทหญิงชนิพรบัตริยะ
ประกอบครับ
สรุปว่าใน stage แรกนะครับจุฑาทิพย์กวาดเสื้อแชมป์ไปครองคนเดียวถึง
ของ วันนี้
3 ตัวนะครับ
87 กิโลเมตรกำลังจะถูก
ก็เสื้อเหลืองครับ นำเวลารวมเสื้อเขียวและก็เสื้อม่วงก็คือเบสอาเซียน
เฉลิมฉลองด้วยแชมเปญ ให้
แต่ว่าเธอก็ยังบอกว่าประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่ายังเหลือการแข่งขันอีก
ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับจุฑาทิพย์มณีพันธ์
2 วันครับ
นักกีฬาคนเก่งของเราคนโต
ก็ถือว่าพอใจค่ะ เพราะว่าประเมินร่างกายตัวเองก็หนูก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่ก้นทางขวานะคะ ก็ทำเต็มที่แล้วก็คือพอถึงเวลาแข่งเราก็ลืมมันแต่ด้วยสภาพร่างกายเราก็ไม่ได้เต็มร้อยเหมือนที่บอกพี่ไปเมื่อวานค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้เราทุกคนทีมชาติไทยแล้วก็ไทยแลนด์คอนติค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราอีก 2 วันนะคะเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ก็จะรักษาเสื้อไว้กับเราให้ได้มากที่สุด แล้วก็อยากได้แชมป์ฝากพี่น้องชาวไทยแล้วก็นายกสมาคมค่ะ
ก็ได้บอกไว้แล้วว่าอย่าประมาท กีฬาจักรยานเนี่ย เสี้ยววินาทีเดียวเนี่ยก็ แพ้ได้นะครับบางทีไปไม่ไปไปไม่ไปเขาไปแล้วเราไม่ทันละ แสดงว่าเขาวางแผนกันไว้ดีแล้วสตาฟโค้ช ก็ช่วยกันวางแผน มี ลีเซียวเออร์นะครับเป็นผู้ควบคุมแล้วก็ยังมีโค้ช ชาวไทยสตาฟโค้ชวิสุทธิ์กษยพัฒน์ ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมถึงทีมน้อยๆนะครับอีก4ทีม อีก2ทีมรวมกันแล้วทีมไทยเท่ากับ4ทีมด้วยกัน ขอแรงใจจากพี่น้องประชาชนนะครับให้แรงใจกับนักปั่นของเราชายเราก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของ อาเซียนมาแล้วหญิงเนี่ยถ้าบีทได้ครบหมดก็จะได้ เสื้อเหลืองไปครองก็ถือว่าสุดยอดของการแข่งขัน
กีฬา คนเก่งของเราคนเดิม
สำหรับวันนี้ครับจะเป็นการแข่งขันใน stage ที่ 2 ก็ใช้เส้นทางเริ่มต้นจากศูนย์ซูบารุสระแก้วอำเภอวัฒนานคร
สมาคมกีฬาจักรยาน
ไปอุทยานแห่งชาติปางสีดาแก่นหินเพลิง
ไทยครับมอบเงินอัดฉีดให้จุฑาทิพย์ลีพันธ์จำนวน 5,000 บาทครับ
ไปตลาดสระแก้วด้วยนะครับและก็วิ่งเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬาจังหวัดสระแก้วระยะทางรวมวันนี้ 105.5 กิโลเมตรไทยพีบีเอสถ่ายทอดสดผ่านทางออนไลน์ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันวิภาอีกด้วยนะครับ
สมาคมกีฬาจักรยานประเทศไทยเป็นการให้กำลังใจครับ
ตั้งแต่ 8:50 น.เป็นต้นไปครับ
เงินจำนวน 5,000 บาทให้กับ